สวัสดีจ้า ปู วันนี้จะมากินปู อ่า มองเห็นหน้าไหมทุกคน <laughs> ใหญ่มาก โปรตีนสูงมากด้วย นี่ก็คือกล้ามของเขา กล้ามใหญ่เปล่า และนี่ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำ อืม อืม แจ่มจ้าทุกคน โอ้ย ไม่รู้จะไปทางไหนก่อนเลยอะ เปิดให้มันเห็นเห็นเปิดให้มันเห็นเห็น อืม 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 ปูอย่างนี้นะคะ กินได้แค่ปีละครั้งสองครั้งเต็มที่สามครั้ง กินครั้งเนื้อมันเยอะมากแล้วกินแต่ละทีมันเลี่ยน ปูนี้นะคะ แหล่งที่มานะคะ มาจากอ่า อิร์แลนด์ ไม่รู้ประเทศอะไร ขอบอกว่า สุดไหม สุดไหม อื้อหือ ขอบอกว่าเนื้อสุดมาก อุ้ยอะ เอาก่อน เราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินปูเท่าไหร่นะ แต่มากินนี่นะ เนื้อเยอะมาก ปูที่ไทยกินได้อย่างเดียวนะคะ ปูดิบ ก็คือพวกตามร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะ เนื้อมันนุ่มฟิวเลย ถ้ากินเป็นปูสุกอะไรเงี้ย เนื้อมันน้อย ขนาดเขาบอกโอ้โหเนื้อเยอะเนื้อฟู แล้วสำหรับเราเราว่าเนื้อน้อย มาเจอที่นี่ โคตรเยอะ โคตรฟูเลย อุ๊ยขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพ สุดมาก เนื้อมีทุกข้อทุกคน การกินอาจจะไม่สุภาพต้องขออภัยนะคะ นี่ รูปหล่อกล้ามใหญ่ไม่รู้หล่อจริงหรือเปล่านะคะ ดูไม่เป็น แต่กล้ามใหญ่จริงๆ มั่วนะ <laughs> นี่เนื้อนะคะ เนื้อกล้าม ไปดูนะคะ ถึงเว้ย จุ่ม <laughs> มั่วมั่วนี่มั่ว แต่เยอะมาก ขอชุ่มชุ่ม หลุดทุกข้อ ข้อนี้ก็มี เขาบอกว่าเนื้อทุกข้อทุกคน สุดสุด เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะคะ ไม่รู้จะกินหมดป่ะ เพราะเขาบอกว่าเนื้อเยอะมาก ลองไปซื้อกินนะคะละที่ไทยก็มีนะคะ แต่เป็นร้านคนสวีเดนนะคะ เขา import เข้ามาเหมือนกัน เขาบอกว่าคุณภาพมาก ถ้าใครชอบกินนะคะจะดูดหมด ก็ตามข้อพวกนี้โคตรเยอะเลยจะบอกให้แต่ เอาไว้ก่อน เขาจะเปิดอย่างนี้นะคะ เปิดไม่ได้ โอ้ย เนื้อทุกดอกอ่ะ โห ไข่ครับไข่อ่ะ ยังไม่ได้ทะลึ่งเลยนะคะให้ดูไข่ปูไม่ได้ทะลึ่งไม่ได้มีเจตนาทะลึ่งอะนะคะ ไหนโกเนี่ยไล่หมาไล่หมา เฟซบุ๊กมันก็ไม่ให้พูดสองภาษา ให้พูดภาษาเดียวเงืด ดู โอ้ยโอ้ยนี่เนื้อเยอะมากเนี่ยก็เพราะมันเลี่ยนมันเป็นอย่างนี้แหละเนื้อมันเยอะเกิน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนื้อทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย จะให้ดู เนื้อเยอะจริงๆนี่เขาเรียกปูของแท้ เนี่ย เยอะไหม เยอะไหม เยอะมากอ่ะ ไม่รู้จะกินยังไงแล้ว มาช่วยกินหน่อยเร็วคนดี จุ่มชุ่มชุ่ม ขอบอกว่าเลิศ อืม อืม เนี่ย ยังไม่หมดเนี่ย เยอะมากทุกคน ไม่ได้อยากจะเป็น YouTube สายกินนะคะ แต่อันนี้ต้องอวดจริงๆ ว่าเทพ อันนี้เป็นปูนำเข้านะคะ ชุ่ม แบบทุกคน ขอปากเหม็นนิดนึงนะ อยากกินแบบว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ อืม ทั้งเนื้อทั้งมันทั้งไข่ ไม่ได้มาเล่นๆจริงนะวันนี้ เมื่อกี้ฝั่งแรกนะ อันนี้อีกฝั่งนึง สุด ทุกคนแบบสุดมากอะ ทั้งมันทั้งไข่ เนื้อทุกคน เนื้อมาแล้ว กินสุดลวดนะ ไข่ไข่ มัน ที่จริงมันปูแหละ เสียงลูกสาว อื้อหือ สุดยอด คำนี้อาจจะไม่น่ามองหน่อยนะคะ เพราะมัน ทะลักทะลักช้อน อื้อหือ เขาบอกเลยนะคะว่ากินไม่จบ เอ้ยกินไม่หมด ขออนุญาตเก็บ นี่ยังไม่ได้กินตัวมาเลยนะ ไม่ไหว ใส่ปีนี้ก็ตัวเดียวอะพอ สุดมาก ถือว่าคุ้มค่า พอแล้วเดี๋ยวเลี่ยน พอแล้ว <laughs> ตกลงกินไม่หมดนะคะ ต้องเก็บ <laughs> ตัวด้วย ก็อีกครึ่งหนึ่งของมัน จากกันไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะหาอะไรมาให้ชมอีก ใหญ่มาก ไม่มิด ไม่มิด <laughs> ลองกิน ลองกินทุกคนอร่อย พอ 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 ไม่ไหว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ